สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอันใน ArisBen Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เราจะมาเล่าถึงน้องวิกเตอร์นะคะ น้องใหม่ของบ้านเรานะจ๊ะก็คือปกติอันก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วนะคะ แต่น้องวิกเตอร์เนี่ยก็คือ ได้มาจากเอ่อน้องที่ทำงานนะคะเขาไปเก็บมาจากข้างถนนตรง เส้นอนุสาวรีย์อะค่ะทุกคนก็เลยได้ชื่อว่าวิกเตอร์นะคะ เพราะว่า ย้อมาจาก victory monument นะจ๊ะ ก็ เป็นที่มาของชื่อค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นแม่ลูกอ่อน เลี้ยงวนไปเช้าให้นม เย็นก็ต้องรีบกลับมาให้นมก็คือทะเลถลายไม่ได้เลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็คือ พยายามให้อาหารเปียกนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบ เป็นสูตรที่แบบเป็นมูสผสมนมแพะอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามให้น้องกินแต่น้องก็ ไม่ค่อยกินอ่ะ คือไม่รู้ว่ายังไงแต่น้องก็ไม่ค่อยกินก็เลย ก็เลยเน้นเป็นให้นมแพะแบบ อย่างนี้ไปนะคะ ก็ให้เป็นขวดใส่ขวดเนาะ ก็ พยายามแล้วแต่น้องก็กินบ้างไม่กินบ้างอ้ำ เห็นไหมกินแล้วอ่ะ กินแล้วกินโชว์กล้อง <laughs> อ่ะแล้วก็ลองนะจ๊ะ นมไหมเอานมอีกไหมลูก ก็ ที่บ้านมีแม่แมวนะคะ แต่ว่า แม่แมวเขา เหมือนแบบ บางทีแล้วแต่อารมณ์บางทีเขาก็ให้เข้าเต้าบ้างบางทีเขาก็ไม่ให้นะคะ ทุกคนก็อันก็เลยต้องใช้วิธีให้นมแพะเขานะคะ เป็นนมแพะ ก็ให้กับขวดแบบนี้นะคะ เขาก็จะดูด แบบนี้ เหมือนเลี้ยงลูกเลยอะทุกคนตอนนี้คือแบบต้องรีบกลับบ้านมาเพื่อแบบ มาให้นมเขาอะตอนกลางวันก็จะมีน้อง คอยช่วยดูให้นะคะ ด้วยความที่เขาไม่มีแม่นะคะ ก็ต้องแบบว่า คอยกระตุ้นฉี่กระตุ้นแบบให้เขาอึฉี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาผ้าชุบน้ำหน่อยอุ่นๆ ก็ถูๆก้น ให้เขาฉี่ให้เขาอึนะคะ แต่ดีอย่างว่ากลางคืนช่วงแรกๆก็มีกวนบ้างแต่หลังๆก็เหมือนรู้งานว่าได้เวลานอนแล้วก็จะนอนนะคะ จะร้องแค่ตอนเช้า หิวนมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไหนวิกเตอร์ทักทายคนดูหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อวิกเตอร์ครับ โอ้ยร้อง ก็ วันนี้ก็คืออยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะ ก็ ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปกันอีกนะคะ ก็เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ วิกเตอร์ บ๊ายบายเร็ว โอ้อย่าเพิ่งร้อง บ๊ายบายก่อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆบ๊ายบาย